เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Grand Pirate นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวผลปีศาจผลพาวนั่นเองนะครับผม
Pa.
How
Pa.
How.
ผลอุ้งมือนั่นเองนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ สำหรับผลอุ้งมือนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นผลปีศาจที่อยู่ในระดับไหนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นผลที่น้องๆใน stream นะครับให้กับผมมานะครับแล้วก็ผมใช้ตั้งแต่เลเวล100 กว่าๆนะครับจนตอนนี้ผมเลเวล500 แล้วนะครับเป็นผลปีศาจที่ใช้ในการโจมตีในระยะไกลแบบดีมากๆนะครับเพราะว่ามี skill โจมตีไกลถึง3 skill จาก4 skill เลยนะครับผมโอเคครับผมจะเริ่มจาก skill แรกเลยแล้วกันนะครับ skill แรกจะชื่อว่า Pow Cannon นั่นเองนะครับเป็นการยิงอุ้งมือไปแบบนี้ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ damage เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันครับ อันนี้เป็น stat ผลปีศาจที่ตันแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ stat Devil Fruit 500 นะครับก็ตันแล้วผมจะลองใส่ฮาคิด้วยแล้วกันนะครับ จริง ๆ มันก็ไม่ได้เพิ่ม damage นะครับแต่ว่าใส่ให้ดูเนาะนี่ครับ damage จะอยู่ที่ 687 นะครับผม cooldown ก็น้อยมากๆเลยนะครับแถมยังโคตรแรงนะครับปึ๊บ687 แบบเป๊ะๆเลยนะครับ แรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สำหรับ skill ต่อไปครับ skill X นั่นเองนะครับ Pow Suffering นะครับผมปล่อย skill ไป บึ้ม 804 นะครับ skill นี้แรงมาก แล้วก็ทุก skill ของผลพาวนะครับ ระยะโคตรไกลนะครับ ใช้ในการฆ่าบอสโจมตีบอสลิงนู่นนี่นั่นได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดู damage อีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับ Pow Suffering นะครับปุ๊บ damage 804 จริงๆนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ ไม่มีน้อยหรือว่ามากกว่านี้เลยนะครับ skill ถัดไปครับเป็น skill C ชื่อว่า Pow Explosion นะครับ มันก็จะเป็นระเบิดอุ้งมือนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ บึ้ม 906 นะครับ เป็น skill ระยะใกล้เพียงแค่ skill เดียวนะครับ เป็น skill ระเบิดเลยนะครับผม เดี๋ยวรอ cooldown สักครู่นึงนะครับ ยิ่ง skill ที่มันแรงนะครับ cooldown มันก็จะนานนะคุณผู้ชมครับปึ๊บ Pow Explosion ครับ 906 นั่นเองนะครับ เป็น damage ที่ fix มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ Pow Nuke นะครับ หรือว่า Pow Nuclear นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับผม บึ้ม 1257 นะครับ โคตรแรง แรงมาก ๆ เลยนะครับ skill นี้ใช้ในการ PVP ได้แบบโคตรดีทุก skill เลยนะครับผมบอกไว้ก่อน ผมโดน PVP บ่อยมาก ๆ นะครับ คือดีมากครับ skill แรงมาก ๆ นะครับ แต่ว่าข้อเสียของ skill สุดท้าย skill V Pow Nuke นะครับ skill cooldown นานแบบดูดิคุณผู้ชม ยัง cooldown ไม่เสร็จนะครับ cooldown นานมาก ๆ เลยนะครับ โอเคครับ อีกรอบนะครับ อันนี้คือผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า skill Pow Nuke เนี่ยสามารถกดค้างได้นะครับ รู้สึกว่ากดค้างเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูให้แล้วกันนะครับ กดค้าง นี่ครับ นี่ บึ้ม damage เท่าเดิมนะครับก็ตามนั้นเนาะ damage จะเท่าเดิมนะครับกดค้างไม่กดค้างนะครับ damage ไม่ต่างนะครับจริงๆก็กดค้างได้แทบทุก skill เลยอยู่แล้วนะครับของผลนี้เนาะนี่กดค้างได้แทบหมด แทบจะหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวผลอุ้งมือเนาะก็ตามนี้นะครับใครมีผลปีศาจอื่นๆที่อยากให้รีวิวนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนมี ID ที่มีผลปีศาจนอกจากผลที่พี่ใช้นะครับก็สามารถทัก Fanpage มาได้นะครับนะส่ง ID มาให้รีวิวได้นะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆครับฝากกันกด sub ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ใกล้จะถึง 10,000 sub แล้วนะครับหรือว่าถึงแล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมน่าจะใช้เวลาในการตัดคลิปนานนะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายไปเลยครับผมไปละจู้บ๊ายบายครับ